นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพรโยม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ คุณธงชัยและก็คุณเปรี้ยวนะฮะแพทย์รักได้พาผมมาที่ สำนักสงฆ์ เขาดินแดงอยู่ตำบลช่องแค อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่เองครับ ถือว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่กลางท่ามกลางไร่ ของเกษตรกร บรรยากาศแรกที่ได้เดินทางเข้ามานี่รู้สึกว่ามีความประหลาดใจเป็นอย่างมากครับดูแต่ไกลนั้นก็คือเขาลูกหนึ่งเล็กๆแต่พอมาอีกฝั่งหนึ่งมาเข้ามาอย่างสำนักสงฆ์เขาดินแดงแห่งนี้ประหลาดใจก็คือมีความร่มรื่นสงบ ร่มเย็น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ผมจึงนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับท่านเจ้าสำนักสงฆ์เขาดินแดงแห่งนี้ครับ ครับ จะมารู้จักกับประวัติส่วนตัวรวมถึง สำนักสงฆ์แห่งนี้ เติบโตมาถึงขนาดนี้ท่านมีแนวทางอย่างไรครับนมัสการ ถามพระเดชพระคุณครับ พระ สังคมปัญญาวชิโรท่านเจ้าสำนักครับถึงประวัติส่วนตัวของท่านก่อนครับ
ก็ประวัติของอาตมาตามที่โยมได้ มีความ ใคร่ที่จะรู้ความเป็นมา นะอาตมาก็ พื้นเพที่กำเนิดเกิดที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะ พ่อก็ มีอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนาก็ ตั้งรกรากอยู่ที่นู่นแต่ว่าโยมแม่เนี่ยเป็นคนทางพิจิตร นะ ไปอยู่ที่นู่นก็การถือกำเนิดก็อาจจะผิดแปลกจาก เด็กว่าปุถุชนคนธรรมดาโดยทั่วไป เพราะโดยปกติถ้าเรารู้จักกันดีว่า มารดาที่ตั้งครรภ์บุตรกันมากก็แปดเก้าเดือน <coughs> ก็คลอด สมัยนี้ก็ไม่ถึงบางทีเจ็ดเดือนก็คลอดแต่อาตมานี่ก็ ในครรภ์ของโยมแม่อาตมาซึ่งตอนนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ <coughs> แต่โยมพ่อพ่อเสียไปแล้วโยมแม่ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบเก้าปีแต่ท่านก็ อุ้มท้องอาตมามาก็จะเรียกประมาณสิบเกือบสิบสี่เดือน ที่อยู่ในท้อง <coughs> พอครบกำหนดจริงๆแล้วมันก็เลยกำหนดคลอดนะพอสิบเกือบสิบสี่เดือนก็ ออกมาโดยสภาวะนั้นที่พื้นที่มันก็แห้งแล้ง <coughs> ความแห้งแล้งก็บีบบังคับหรือว่ามีเหตุมีปัจจัยต่างๆที่อธิบายได้ยาก <coughs> ก็เลยพาอพยพกลับมาอยู่ทาง พื้นเพทางของโยมแม่คือที่จังหวัดพิจิตรก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่อาตมาก็มา โตอยู่ที่พิจิตร มาศึกษาเราเรียนจนกระทั่งจบ ถมศึกษา <coughs> ก็เข้า <coughs> ทำงานตามภาวะเหมือนคนทั่วไปเรียนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวจนกระทั่ง อิ่มตัวนะแต่ว่าโดยส่วนมากไม่รู้เขาเรียกอย่างไรแต่อาตมาตอนนั้นเข้าใจว่าเราอิ่มตัวในการทำงานคือไปไหนต่อไม่ได้ นะระดับเงินเดือนก็สูงเต็มเพดาน <coughs> นะแต่ก็ ทำทุกอาชีพ <coughs> นะจนกระทั่งอายุครบ ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้าปีก็การงานก็ยุติลงคือว่า เราทำต่อไม่ไหวคือไม่ใช่เบื่อหน่ายแต่ว่ามันมันเต็มแล้วพอ อ่ามันไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะกินเที่ยวก็ไม่รู้จะกินเที่ยวไปเพื่ออะไรคือมันอิ่มตัวไปหมด นะก็เลย ใช้หลักนะของการอธิษฐานจิตเหมือนกันที่จะได้บวช เพราะว่า สมัยเด็กๆก็ขึ้นลงอยู่กับหลวงปู่ที่บ้านที่วัดป่าเขาน้อยคือหลวงปู่จันทาถาวโรเนี่ย เคยเห็นข้อวัดของท่านมาตลอดแต่พอเราไปทำงานในกรุงเทพหรือว่าเจอพระภิกษุที่บิณฑบาตหรือข้อวัดเลยก็ไม่ค่อยถูกนะอันนี้ก็คือไม่ได้ตำหนิในหมู่สงฆ์ด้วยกันในภิกษุแต่เป็นบางรูปเราเรียกว่าเป็นภิกษุบางรูปที่ประพฤติเหมาะสมซึ่งเราก็รู้กันดีก็คือไม่ได้อยู่ในข้อวัดซึ่งอาตมาก็หมดศรัทธาไป นะแม้แต่จะใส่บาตรก็ไม่ใส่ พอเป็นคนที่สิ้นศรัทธานะเลยลืมนึกถึงหลวงปู่ไป <coughs> ช่วงนั้นตามไป ก็เลยใช้ หลักของการอธิษฐานเพราะเราไม่รู้จะบวชไปทำอะไร แต่ว่าอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้มันไปต่อไม่ได้มันเต็มไปหมดแล้วคือทำงานก็พอแล้วเที่ยวก็พอแล้วอะไรก็พอแล้ววิถีครอบครัวก็พอแล้ว ก็เลยอธิษฐาน ผิดจากบุคคลทั่วไปนึงเขาส่วนมากเขาจะอธิษฐานเพราะว่าศรัทธาขอให้ได้บวชขอให้ได้รู้ธรรมแต่อาตมายังไม่ถึงขนาดนั้นนะก็อธิษฐานแค่ เรามีบุญจะได้บวช ภายในหนึ่งเดือน นับจากวันนี้ไปที่อธิษฐานตอนนั้นคือสิ้นเดือนพอดีขอให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวเราเองคือตัวอาตมาเนี่ยเดือนนึงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วหนักๆแล้วอาตมาไม่เป็นอะไรเลยทั้งสี่ครั้งอาตมาจะบวช ก็สมดังคำอธิษฐานอธิษฐานวันนี้อีกวันขึ้นจะไปทำงานขับรถออกไปก็ถูกสิบหกล้อชนพอดี เขาเรียกว่าบวกประสานงาไปเลย ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแต่อาตมาก็ไม่เป็นอะไรเลย นะไม่เป็นอะไรเลย อาทิตย์ที่สอง นะ ก็โดนอีกนะ อาทิตย์แรกนี่ก็คือครั้งแรกที่ชนในชนอยู่พหลโยธินห้าสิบสองอาตมาทำงานอยู่ในนั้นแต่ว่าทำงานหลายที่นะไม่ได้งานที่เดียว แล้วครั้งที่สองคืออาทิตย์ที่สองเนี่ยไปชนอยู่ นอทุ่งสองห้อง นั่นก็ บวกกับรถกระบะอีกเหมือนกัน ก็ รถก็พังแต่ว่าอาตมาก็ไม่เป็นอะไรอีก แม้แต่รอยถลอกก็ไม่มีเวลาขับมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วก็อาทิตย์ที่สาม ไป ชนอยู่หน้าสนามกีฬาเทปตมี อันนั้นก็ เฉี่ยวชนกับสิบล้อ ซึ่งเป็นตอนดึกหลังจากไปดูงานมา แล้วครั้งสุดท้ายนี่ก็คือไปชนอยู่ หน้า สะพานหัวช้าง แถวแถวใกล้ๆมาบุญคลองครั้งนั้นก็จะหนักเป็นพิเศษเพราะว่าไปดูงานกลับมาแล้วมันดึก เป็นช่วงที่ ว่าง ตามภาษาเราไปขนองก็ รถมันแรงแล้วก็ต้องไปแรงประมาณนั้นแต่ก็ไปบวกกับว่ามี โยมอีกท่านหนึ่งที่ก็ขับรถ แต่ตอนนั้นตรงนั้นก็เรียกว่าห้ามขับรถแต่กลางคืนก็เหมือนกับเรามีหมาย วินัยจราจรมีไว้ให้ละเมิดประมาณนั้นเขากลับมาก็เลยเบรกไม่ทันคือประสานงากันแต่ก็ ถูกประสานงานก็คือยมที่ เป็นคู่กรณีก็คือหนักหน่อยคือขาหักสองท่อนแขนหักสองท่อน แต่อาตมาก็ เด็นข้ามสะพานหัวช้างไป ไหลไปแต่ก็ ไม่เป็นอะไรไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นข่าวถ้าพูดละเอียดเกินมันจะยาว จนกระทั่งครบสี่หนแล้วก็ถือว่า เราอยู่ไม่ได้ หลังจากนั้นก็เคลียร์งานให้เรียบร้อยจ่ายอะไรให้เรียบร้อยหมด รถที่มีก็ขายบ้านที่ซื้อไว้ก็ขาย ก็เรียกว่าขายถูก ออกให้หมดเสื้อผ้าที่มีอยู่ที่ซื้อมาก็แจกเป็นทานหมดคือเหลือชุดเดียว ชุดเดียวแล้วก็จะกลับไปบวช บอเดินนำไปบวชแต่ หลวงปู่ก็เคยบอกไว้ว่าถ้าจะบวชจะต้องไปบวชที่อื่น ไม่ให้บวชในเขตจังหวัดพิจิตร แล้วห้ามบวชในสายธรรมยุตเพราะท่านก็อยู่สายธรรมยุต นะ แต่ว่าท่านบอกให้ไปบวชในมหานิกายจะไปบวชตรงไหนก็ได้ท่านก็ให้ลูกศิษย์ตามเพื่อว่าเราไปบวชที่อื่นจริงไหมไปบวชมหานิกายจริงไหมแต่หนีไปบวชธรรมยุต นะ อันนั้นไม่เข้าใจว่าเหตุผลของท่านคืออะไรนะแต่มาก็ไป ถือวัดปฏิบัติอยู่ที่กำแพงเพชรนะอยู่ที่ อำเภอเมืองนะ นะจังหวัดกำแพงเพชรเข้านาคอยู่เป็นเดือนแต่ไม่เคยท่องขานนาคเลยเหมือนกันเพราะว่าดีเราจะบวชแล้วก็ไม่รู้จะบวชไปทำอะไรหลักธรรมก็ไม่รู้จะบวชศูนย์เปล่าเหมือนที่เขาบวชกันก็ เห็นจะไม่ดี ก็เลยถือ ดักบำเพ็ญสมาธิอย่างเดียวอยู่ที่นั่นตลอดทั้งวันทั้งคืน เป็นอยู่ประมาณเดือน อุปัชฌาย์ท่านก็ มาตามว่าเมื่อไหร่จะไปบวชสักทีขันนาคได้หรือยังเนี่ย พอบอกว่ายังขานไม่ได้ท่านก็กำหนดวันให้กลายมาเป็นการบวชในวันที่แปดมกราคม เนี่ย แต่ก็ยังอยู่ในวิหารคือนั่งสมาธิอยู่แต่ว่าพอครบกำหนดแล้วที่จะได้บวชก็คือเราก็ยังขานนาคไม่ได้ก็ใช้หลักอธิษฐานเหมือนกันแต่ก่อนจะอธิษฐานก็คือตั้งจิตที่จะ เจริญกรรมฐานเสียก่อนว่า วันพรุ่งนี้วันที่แปดมกราคมเนี่ยถ้า จะบวชแต่หลักธรรมเราไม่มีเลยรู้สักข้อสมาธิความสงบเป็นยังไงก็ยังไม่เกิด ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนั่งในวันนั้น ในคืนวันที่เจ็ด อธิษฐานเสร็จถ้าจิตเรามันไม่ได้ไม่สงบไม่รู้เหตุอะไรเลยก็ เช้าวันที่แปดก็ไม่ต้องบวช แล้วถ้ามันหลีกหนีไม่ได้ก็คือ การนั่งให้ตายในสมาธิไปเลยพอตั้งจิตแบบนั้นมอบกายถวายชีวิตต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ ทำกรรมฐานนั่งกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นปกติเหมือนที่เราเคยได้ยินมา ก็เริ่มไปตั้งแต่หนึ่